สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะที่ช่องสาวน้อยบ้านคำศรีพาเพลินคือเก่าคือหลังเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนะนำในเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แนนสิพาพี่น้องมาเบิงการแต่งกินแต่งทานแต่งถวยอ้ายพี่เจ้านายเนาะค่ะ เป็นหยังจั่งได้มาแต่งอ่าในมื้อนี้เนาะค่ะ เราก็ได้ความมาว่าคือเจ็บอ่าเจ็บไข้เจ็บเป็นเจ็บป่วยเนี่ยล่ะค่ะ ไปหาหมอมาบ่เซากะมาเว้าให้พี่เจ้านายหรือว่าที่เราเอิ้นก็คือหมอลำทรงนี่ล่ะค่ะ คือเป็นการรักษาจิตใจ หรือว่าการรักษาจิตใจผู้ป่วยก็คือการไปหาหมดหาหมอแล้วมันบ่เซาก็เลยมาจบลงอยู่ที่หมอลำทรงคือไปเว้าอ่าให้ส่วงให้เซาคือให้ท้าวนางที่เป็นหมอลำทรงนี่ล่ะให้ส่วงให้เซาคือตอนเนี้ยคือเซาแล้วกะเลยมาถวยตามที่เคยเว้าไว้ว่าเหล้าไหไพจักหน่วย มีอิหยังแหน่กะสิมีการเตรียมอุปกรณ์เนาะค่ะ เพื่อที่สิถวยอ้ายพี่เจ้านายเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องมาไปเบิ่งนำกันกับแนนเลยค่ะว่าเตรียมอิหยังแหน่เนาะค่ะ ค่ะตอนนี้คุณยายก็กำลังเตรียมอ่าเหน็บดอกไม้แล้วก็นับดอกไม้เนาะค่ะ นับดอกไม้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเหน็บดอกไม้ใส่ต้นดอกไม้เหล้าไหไพเหล้าไหไพนี่ก็คือบักพร้าวนั่นเองค่ะ คือเพื่อที่สิถวยที่อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะค่ะเซาแล้วก็เลยสิมาถวยตามคำสัญญาหรือว่าอ่าบนบานศาลกล่าวนั่นล่ะคือคันเว้าตามภาษากลางก็คือบนไว้ว่าคันเซาสิมาถวยเหล้าไหไพจักหน่วยจักหน่วย เมื่อจากมาถวยเอ่อเมื่อจากเซาแล้วก็สิมาถวยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของชุมชนบ้านคำศรีของเราเนาะค่ะ ที่เรียกว่าหมอลำทรงนี่ล่ะ
ไอ้แนวกลมจัง น่าจะเกี่ยวหมากแต่มือเจ้า
นี่ก็สิเป็นคุณยาย คุณย่าคุณยายเนาะค่ะ เตรียมเพื่อสิถวยอ่าช่วงเช้านี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีแต่งอยู่สองอ่าอย่างเนาะค่ะ คืออ่าพี่น้องอยู่ทางชลบุรีเพิ่นบ่สำบายใจเพิ่นก็เลยโทรมาหาว่าแต่งให้แหน่อ่าเจ็บไข้นี่ล่ะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ล่ะ เป็นสิบ่ส่วงก็แต่งให้แหน่ เราก็แต่งให้เนาะค่ะ มาบ่ได้มาบ่ได้อยู่ไกลเราก็แต่งให้ เพราะว่าตามเทคโนโลยีเนาะค่ะ อยู่ไสก็ให้ดีให้เซาเบิดซุคน เพราะว่าตามเทคโนโลยีทันสมัยแล้วก็อ่าโรคภัยไข้เจ็บไปมาหาสู่กันยากเนาะค่ะ
ญ้อนโควิดนี่ละมาบ่ได้บ่ซั้นเลาว่าเฮ็ดจั่งใดลูก
ก็จะได้
อืม เออมื้อนี้ก็ มีผู้มาแต่งที่บ่อยู่ดีมีแรงอยู่บ่ สำบายก็เลยได้เว้า เทพดาเว้าอ้ายเว้าพี่ บาดนี้ดีแล้วเซาแล้วก็มาแต่ง ก็แต่งให้ หมดนั่นล่ะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ชลบุรีก็มี แต่งให้ มันอยู่ไกลเฮ็ดจั่งใด
แล้วแล้ว
มาบ่ได้ญ้อนโควิด
อือ ขนเข้าไปไล่
ก็ได้แต่งให้
ขนเข้าไปแต่ง
ก็ควบบ่อยู่ดีสำบายอยู่ไกลปานใดก็ได้โทรมา
จ้างแก้ม
เทคโนโลยีมันอยู่ไกลปานใดก็เห็นกันเว้ากัน ก็ได้เฮ็ดให้กัน ให้อยู่ดีมีแรง
มื้อนี้แต่งจักอัน
มื้อนี้แต่งสองสาม ลูกหลานก็บ่มีดีอยู่ดีมีแรงก็ได้เว้า หาหมดหาหมอก็ได้เว้าคือเก่าเว้าแล้วก็มาแต่งดีเซาแล้ว ที่ว่าบ่ดีก็ดีมาแล้วก็มาแต่งให้เพิ่น ที่เว้าไว้ที่บอกไว้ หนึ่งก็ ความบ่อยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะครอบความเชื่อ ว่ามันมีจริงเป็นชุมชนของบ้านคำศรี ไกลไกลก็มาคือเก่า ก็ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้แนนก็พาพี่น้องมาเบิ่งการแต่งถวยอ้ายพี่เจ้านายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนนำแหน่เด้อค่ะแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ